กลับมาแล้วนะครับกับการรีวิวรถตู้นะฮะต้องบอกได้เลยว่ารีวิวในรอบ สาม เดือนได้ เพราะว่าไม่ว่าจะฮุนไดรุ่นไหนมาจะตัว Deluxe ตัวท็อปตัวอะไรออกหมด ผมไม่เคยได้รีวิวเลยช่วงหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าขายดีมากนะครับเป็นรถครอบครัวที่ยอดฮิตแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าขับดีขับง่ายสะดวกสบาย งอ โอ้โห หรูหราจริงๆนะฮะ ขอเดินออกมาแบบประตูไฟฟ้าเท่ๆอย่างเจ้าตัวรุ่น HYUNDAI H หนึ่ง นะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดห้า Limited นั่นเองแค่ชื่อคำว่า Limited ก็บอกได้คำเดียวว่าหายากมาก กลับมาแล้วนะครับกับการรีวิวรถตู้นะฮะต้องบอกได้เลยว่ารีวิวในรอบ สาม เดือนได้ เพราะว่าไม่ว่าจะฮุนไดรุ่นไหนมาจะตัว Deluxe ตัวท็อปตัวอะไรออกหมด ผมไม่เคยได้รีวิวเลยช่วงหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าขายดีมากนะครับเป็นรถครอบครัวที่ ยอดฮิตแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าขับดีขับง่ายสะดวกสบายเป็นรถผู้บริหารนะเอาง่ายๆอย่างนั้นเลยนะฮะวันนี้ผมมีรถอย่างเจ้าตัว HYUNDAI H หนึ่ง นะฮะตัว สองจุดห้า Limited นะครับข้อดีของออปชันมันเลย ไม่ว่าจะเป็น panoramic sunroof ด้านหน้า แล้วก็ panoramic sunroof ตรงกลางนะครับมี panoramic ถึง สอง จุดเลยนะครับอันนี้เป็นตัวดีนะฮะและตัวแม็กของเจ้าตัวคันนี้เนี่ยเป็นแม็กเฉพาะรุ่นด้วยนะฮะแต่งมาแล้วเทียบกับตัวเดิมเนี่ยเท่กว่าเยอะแค่นี้ดูแค่นี้ก็แบบกินขาด และที่สำคัญ สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานบอกได้คำเดียวว่าฮุนไดที่เป็นสีขาวมุกเนี่ยหาโคตรยากถ้าใครที่เล่นรถฮุนไดจะรู้ว่าสีขาวเนี่ยหายากมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีออปชั่นเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกฝาท้ายด้านหลังมีกล้องถอยหลังและข้างในตรงกลางเนี่ยมีจอสองจอด้วยไว้ดูโอ้โหดีจริงๆนะฮะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็รถคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า ใช้มาแล้วทั้งหมด สาม ปีไม่ใช้ไป แปดหมื่น กิโลเมตรต่อปีนะครับก็จะตกเฉลี่ยอยู่ประมาณปีละ สองหมื่น กลางๆนะ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็ ราคาเนี่ยตอนนี้เลยนะในเต็นท์ของเราสีขาวมุกเดิมๆอย่างนี้ผมขอปล่อยไปเลย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทและนอกจากจะเป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานแล้วนะครับเจ้าของเก่าดูแลโคตรดีเพราะว่าเข้าศูนย์ตลอดรถไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำ book service อยู่ครบหลักฐานทุกอย่างมีให้ชัดเจนถ้าคุณลูกค้าอยากได้เรามีให้ดูหมดทุกอย่างเลยนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างประวัติสะอาด clean แน่นอนนะฮะใครสนใจเจ้าตัว Hyundai คันนี้นะติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ของเรา เค บี Auto ขายรถยนต์มือสองคันคุณภาพนั่นเองเดี๋ยวนี้ผมจะพารีวิวรอบคันเลยกันว่าตัวรถเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปครับเราเข้าไปดูรีวิวรอบคันกันดีกว่านะครับไฟจากด้านซ้ายของตัว Hyundai คันนี้นะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับแต่ไม่มี daytime running light นะสภาพไฟเนี่ยผมให้ไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สวยงามถือว่าใช้งานต่อได้หายห่วงนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยด้านล่างจะมีสปอตไลท์นะฮะตรงกรอบพลาสติกที่เป็นสีดำเนี่ยอันนี้มีรอยแดดกัดบ้างเล็กน้อยนะผ่านการใช้งานมานะฮะกระจังหน้านะครับมีโลโก้ Hyundai แล้วก็เป็นโครเมียมแบบแนวนอนหลายๆอันนะฮะเป็นตัวระบายความร้อนที่ดีแน่นอนนะฮะเนี่ยพวกสะเก็ดเม็ดหินเนี่ยที่เราโดนบุกมานิดหน่อยรถมันผ่านการใช้งานมาตรงนี้เดี๋ยวกลับมาทางขวา นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ ตัวไฟด้านขวาก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เหมือนกันมีไม่มี Daytime Running Light นะโอเค นิดหน่อยด้านล่างมีสปอตไลท์นะฮะพร้อมกับพลาสติกสีดำที่โดนแดดกัดแล้วนะฮะ เรามาดูแม็กที่ผมพูดกันดีกว่านะแม็กเนี่ยเป็นแม็กเฉพาะรุ่นเลยนะครับเป็นตัวของตัว Limited ทรีนั่นเองสภาพแม็กสวยงามดูดีมากไม่มีรอยขุด กับฟุตบาทแล้วก็ตัวยางก็ลงแว็กลงอะไรให้เรียบร้อยใหม่มากเลยนะครับยางปียี่สิบเอ็ดโคตรใหม่ ยางใช้มาปีเดียวดอกลึกดอกอะไรสบาย กระจกมีรอยสะเก็ดเม็ดหินตรงนี้เล็กน้อย อ่าฮะไฟเลี้ยว กันทรงกันสาดสภาพสีดำยังไม่โดนแดดกัด มือจับโครเมียมอันนี้มีรอยเล็กน้อยผ่านการใช้งานมาเนี่ย แล้วก็ แม็กล้อหลังด้านขวา เออมีแต่รอยคราบแว็กคราบน้ำมันนะไม่เป็นไรเช็ดออกได้ไม่มีรอยสะเก็ดเม็ดหินตัวดอกยางลึกยางปียี่สิบเอ็ดดูดิ โอ้โหใช้งานต่อได้ เรามาดูความเสถียรของด้านหลังดีกว่าไฟเป็นแนวตั้งนะฮะตัว เอช วัน มีตัวโลโก้ เอช วัน เป็นสีโครเมียม Limited ทรี แล้วก็มี เอช วัน Series อยู่ตรงนี้นะฮะ มาเดี๋ยวขอเปิดหลังเลยแบบไฟฟ้านะฮะ นี่ และด้านหลังของเจ้าตัวคันนี้มี parking sensor อีกสี่จุดพร้อมกล้องถอยหลังด้วยนะ คือถ้าใครถอยชนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะคือแบบระบบความปลอดภัยมันดีครบทุกอย่างอย่างนี้ตัวผมดูดิ ผมยังมีคำว่า Limited ทรี อยู่เลยนะฮะ ประมาณนี้น็อตเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะปิดก่อน นี่กล้องถอยหลังนะ โอเคเรียบร้อยดีนะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะ อืมพร้อมตัวรับสัญญาณด้านบนประมาณนี้ รถสูงมาก ล้อแม็กด้านซ้ายด้านหลัง มีแต่สภาพคราบน้ำมันเล็กน้อยนะอันนี้เราลงแว็กลงอะไรมาแต่มันผ่านการเจอฝุ่นมาเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกรอบอย่างโยโกฮาม่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูดอกโอ้โหโคตรลึก สวยมือจับเป็นแบบโครเมียมและมีรอยเล็บรอยอะไร แต่ตรงนี้มันแกะออกมาได้เป็นเรื่องปกตินะฮะ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบเนี่ยเห็นนะ แล้วก็กระจกด้านซ้าย รอยไม่ค่อยมีเท่าไหร่สีขาวเดิมๆจากโรงงานดีๆนะฮะแล้วก็ล้อแม็กด้านหน้านะฮะ สภาพโอเค โอ้มันแม็กเฉพาะสวยจริงดอกยางลึก รอบคันประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Hyundai Limited ทรี ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ข้างในของเจ้าตัว Hyundai Limited ทรีนั่นเองก็คือพื้นที่ด้านในของด้านหน้าเนี่ยผมว่าโอเคนะ เนี่ยพื้นที่เนี่ย โอเค เบรกมือโคตรยาว ยาวจริงแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยจอไม่มีอะไรเยอะแยะ touch screen ได้นะมีวิทยุ เอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ให้เลือกนอกนั้นก็มีเกียร์ถอยหลัง เกียร์ถอยหลังเนี่ยจะมีเรดาร์แล้วก็เขียนข้อควรระวังภาพอาจปรากฏ เขาเรียกภาพอาจปรากฏกลับด้านแต่ความจริงภาพมันก็ปกติ เรดาร์มีด้านบนด้านล่างนะครับปกติแล้วก็ตัว แอร์แยกปรับซ้ายขวาไม่ได้นะก็คือหมุนปรับพัดลมเนี่ยอยู่ทางขวานะครับปรับตรงนี้แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยปรับทางขวาที่เขียนว่า temp แต่ฝั่งซ้ายก็มี temp เหมือนกันแต่มันมันปรับไม่ได้นะ อืม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยผ่านการใช้งานเล็กน้อย เบาะเป็นเบาะเป็นนวดทั้งคู่ ตรงกลางเนี่ยประมาณนี้เก็บน้ำเก็บอะไรตรงนี้ เนี่ยที่ชาร์จของตัวนี้ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะสามช่องให้เสียบแล้วก็ตรงนี้ก็ที่เก็บน้ำด้านหน้าเนี่ย รถคันนี้เนี่ยไมล์ แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรตกเฉลี่ยต่อปีเนี่ยปีละ สองหมื่น กว่านะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction cruise control ด้านซ้ายเบา volume เพิ่ม volume แล้วก็ด้านขวาเนี่ย cruise control นั่นเองนะฮะ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติ ฉุกเฉินก็ใช้งานได้ปกตินะฮะโอเคแล้วก็ ตัว ตรงกลางเนี่ยเวลาเราจะเปิดเนี่ยสลูปนี่ กดค้างไว้เปิดเห็นบ้านในกล้อง กดปิด อ่าแล้วก็มีด้านหลังด้วยด้านหลัง ก็เปิดเหมือนกัน ก็คือยังใช้งานเสถียรอยู่นะฮะ แล้วมีที่ใส่แว่นสำหรับ เดินทางไกล ร้อนร้อน นี่กระจกนะฮะดู ของคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารมีกระจกไหมมีเหมือนกันมีไฟให้ด้วยนะปิด ด้านหน้าโดยรวมโอเค แต่ใช้งานได้ปกตินะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ตรงกลางกันส่วนประตูนะฮะก็ ถ้าอยากจะเปิดก็ด้านหน้าหรือไม่เราเปิดตรงก้านประตูมันก็จะเปิดเป็นประตูไฟฟ้าให้คู่เลยนะฮะก็ ปกติความเสถียรของประตูไฟฟ้าเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวมอเตอร์มันอยู่ที่ detail หลายๆอย่างถ้ามันมีปัญหาก็จัดการแก้ปัญหาไปทีละอย่างนั่นเองนะฮะ แล้วก็พรมเนี่ยยังเป็นแบบรุ่น limited เลยเนี่ยพรมดำเขียน limited ทรีนั่นเองอะไรเนี่ยเป็นเดิมๆให้เห็นเลยพัดตรงพลาสติกเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ แล้วผมเพิ่งเคยรีวิวมีจอเหมือนกันสองจอ เนี่ยกด on กด on นะฮะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยปรับแอร์ได้ด้วย นี่ สามารถเปิดสรุปตรงนี้ได้ด้วย นี่ไม่ต้องไปเปิดข้างหน้า ตรงกลางเปิดแบบ ไปอากาศไม่ดี เปิดสรุปหน่อยแล้วกัน ให้ดูความเสถียรของหลังคานะ ไฟฟ้าสวยๆงามๆนี่ไม่ต้องกดค้างโดยดี แล้วเราก็ดึงแบบฝาปิดได้อีกทีนึงนี่ประมาณนี้ แต่จริงๆแค่ดึงตรงนี้ออกเนี่ยมันก็โล่งแล้วนะฮะแล้วก็เบาะ ผ่านสภาพการใช้งานมาผมอาจจะไม่ได้ให้รีวิวพวกเบาะละเอียด detail เลยเยอะแยะนะฮะแต่ว่ารีวิวตัวสภาพรถให้ดูแล้วกันตัวเบาะเนี่ยเนี่ยผ่านการใช้งานมาแล้วนะรถมันปี สองพันสิบเก้า นะสามปีเนาะไม่แปดหมื่น จอเนี่ยเป็นเหมือนแบบ Android เลยเนี่ยมีแอปพลิเคชันเบราว์เซอร์ โอ้โห touch screen ได้ด้วยนะฮะ แต่ว่ามันต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ต เข้ากับโทรศัพท์ถึงจะเล่นได้นะผมว่าหรือไม่ก็กับ Wi-Fi แอร์ก็ เย็นปกตินะฮะ มีอะไรอีกปะ สภาพโดยรวมข้างในประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาจริงนะคุณผู้ชมผมจะพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าคนนี้คันนี้ไม่ต้องพูดแรงม้าก็ได้เครื่องเป็นเครื่องดีเซลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้ากับแรงบิดประมาณสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนิวตันโคตรเยอะ แล้วก็พูดอย่างนี้ก่อนว่า คือโฉมใหม่ของตัวปีล่าสุดของ Hyundai เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ประทับใจหรือไม่ชอบกลายเป็นว่าโฉมเก่า ราคาขึ้นพรวดเลยและจะบอกอย่างนี้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Limited T ที่หายากมากในตลาดณจุดจุดนี้ใครกำลังที่หาอยู่รีบๆนะฮะเข้ามานะครับเพราะว่าคันนี้ภายในกว้างซันรูฟสองจุดเขาเรียกฝาท้ายไฟฟ้าเออ คือแบบทุกอย่างดีหมด พรมยังแบบเป็นพรมเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยคือหายากจริงๆนะก็ฝากไว้ด้วยคันนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะเพราะมันดีมากจริงๆและออปชั่นเยอะเป็นรถที่นั่งได้หลายที่นั่งด้วยนะฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัวคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจของเรา Facebook เค บี Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนั่นเองนะครับก็มีเพจ Facebook มีเพจ YouTube แล้วก็มี Line แอด Line แอดเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้นะเข้าไปดูประวัติตัวรถได้นะฮะแล้วก็สแกนดูรถในเต็นท์ของเราเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยคันเลยนะครับแล้วก็คันนี้ยังไงเดี๋ยวก็ไปนะผมบอกได้เลยว่าเชื่อใจมากคันนี้อยู่ไม่นานนะฮะเดี๋ยวนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอนำรถตู้ไปเก็บก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.